สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะครับอมตะสยามเรามาให้ความรู้กันนะครับ ทั้งในภาคของสถาบันการศึกษาทางไกลนะครับในกลุ่มของ ดี ไอ นะครับในกลุ่มของอมตะคอป ในกลุ่มของอมตะทั้งหมดเลยนะครับเรามาให้ความรู้กัน ว่าพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ มีหน้าตา ลักษณะ เป็นแบบไหนอย่างไรองค์ความรู้ที่เราจะนำมาให้ทุกท่านกันนะครับมาอย่างไรนะครับก็หนึ่งเลยนะครับวันนี้สถาบันการศึกษาทางไกลนะครับ นี่เลยสถาบันการศึกษาทางไกลนะครับ เป็นหน่วยงานหลักของกระทรวงศึกษาธิการนะครับที่นะครับให้ความรู้กับภาคประชาชนทั่วไปนะครับ ไม่ว่าท่านจะ อยู่ตรงไหนนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ มุมใดของโลกนี้นะครับเรามีการศึกษาไปทั่วโลกเลยนะครับสถาบันการศึกษาทางไกลนะครับทำไปทั่วโลกเลยเกี่ยวกับเรื่องการให้ความรู้ไม่ว่าจะเป็นวิชาการต่างๆนะครับทุกวิชาทุกศาสตร์วิชาที่เราให้ความรู้กันได้นะครับเราก็จะแบ่ง ประสบการณ์ความรู้นี้นะครับเขาเรียกแชร์ประสบการณ์ความรู้ให้กับทุกๆคนทุกๆท่านที่มีความสนใจและก็ตั้งใจที่จะเอามาประกอบอาชีพก็ได้แล้วพระที่ผมคัดออกมาคือพระที่ผมเก็บมาตั้งนานเลยนะครับเนี่ยซื้อมาเก็บสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เราก็เก็บเฉพาะพระแท้นะครับไม่ต้องตรวจนะครับมาที่นี่เดินก็มาเลยนะครับท่านจะไม่ต้องเสียตังค์ท่านได้ตังค์กลับถ้าเป็นพระที่ผมเล่นนะครับแต่ถ้าพระไม่ใช่นะครับให้ฟรีผมก็ไม่เอานี่ฮะคือพระทั้งหมดนี้ที่ผมบอกว่าผมซื้อเนี่ยนะครับผมก็ไปซื้อมานะครับนี่ผมไปหาเช่ามา อ่าเช่ามาเสร็จเราก็เข้าตรวจ เมื่อมันแท้เราก็มาจัดเซตเข้าสู่กระบวนการจัดเก็บนะครับอ่ะมาดูพระสวยๆกันครับวันนี้ผมใช้ท่านดูพระนะครับนี่ มาดูเลยครับนี่เลย มาดูครับความสวยงามเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับนี่ เกศบัวตูมนะครับองค์นี้เกศบัวตูมนะครับดูเนื้อนะครับดูเนื้อ อ่ะมาดูกันนะครับว่าพระองค์นี้สวยแบบไหนอย่างไรนะครับรับประกันเลยนะครับว่าพระทุกองค์นะครับจะต้องผ่านกระบวนการตรวจสอบนะครับโดยเทคนิคทางวิทยาศาสตร์เท่านั้นนะครับ ผมไม่เชื่อในคำพูดของตัวบุคคลนะครับเพราะว่าเพี้ยนได้แต่เครื่องมันเพี้ยนไม่ได้นะครับ อ่าท่านดูนะครับความสวยงาม นี่นะครับ สวยมากนะครับเดี๋ยวผมพยายาม ยกให้ท่านดูกันนะครับเห็นไหมฮะความเป็นธรรมชาตินะครับนี่เศษพระกำแพงนะครับ ท่านดูความงดงามนะครับดูดีๆนะครับนี่นี่นี่เศษพระกำแพงนะครับท่านดูดีๆนะครับสวยงามมากเลยเนื้อหนึกนุ่มนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ เกศบัวตูมนะครับนี่ฮะ เกศบัวตูมนะครับจะมี อยู่ตรงนี้นะครับพระเมาลีนะครับถ้าพูดง่ายๆว่าเป็นปุ่มอยู่ตรงเนี้ยนะครับภาษาบ้านๆเราเนี่ยนะครับบางทีเราก็พูดภาษาศัพท์เกินไปก็ไม่ได้นะครับเพราะมีชาวบ้านเยอะแยะมากมายเลยที่สนใจพวกนี้นะครับอ่าพระองค์นี้นะครับลงรักมาและสวยด้วยนะครับรักเนี่ยรักเก่านะครับไม่ใช่รักเก่าที่บ้านเกิดนะครับเป็นรักที่ผ่านกาลเวลามันจะแห้งเหี่ยวตามกาลเวลานะครับเป็นเรื่องปกติ อ่ามาดูกันนะครับมาชมความงดงามกันนะครับวันนี้เรามีเรื่องดีๆนะครับมาเล่าขานกันนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับหรือใครที่ อยากเก็บของดีๆนะครับผมบอกได้เลยว่าเก็บเถอะครับเก็บแล้วเก็บในของที่มีคุณค่านะครับ เอามาดูกันนะครับว่าพระองค์นี้สวยอย่างไรนะครับโม้เกินไปก็ไม่ดีนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ได้โม้นะครับ ไม่ได้โม้ครับพูดเรื่องจริงกันนะครับนี่ฮะนี่ ของที่สวยงามๆแบบนี้นะครับผมบอกท่านได้เลยว่า หาดูยากมากนะครับนี่เศษพระกำแพงเหมือนกันนะครับนี่คือความงดงามของพระองค์นี้นะครับเนื้อหนึกนุ่มนะครับเนื้อนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับนี่เศษพระกำแพงก็ยังอยู่ตรงบริเวณนี้กันเห็นไหมฮะ นี่องค์นี้เนื้อสวยงามมากนะครับอ่า นี่แหละแบบนี้นะครับที่เล่นกันนะครับถ้าไม่ใช่แบบนี้คงจะไม่อยากเล่นเลยนะครับใครมีแบบนี้นะครับผมรับซื้อนะครับเนื้อแบบนี้นะครับรับซื้อใครมีเอามาเลยนะครับ ไม่ต้องไปตรวจที่ไหนมานะครับผมไม่ต้องเข้าเครื่องด้วยนะครับ ผมรับซื้อโดยที่ยังไม่ทันตรวจนะครับถ้าถ้าท่านตรวจแล้วผมต้องซื้อแผงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่ต้องไม่ต้องเอามาไม่ต้องตรวจนะครับ ใบเซอร์จากไหนก็แล้วแต่ผมไม่รับนะครับผมรับเฉพาะพระเท่านั้น นะครับผมไม่สนใจเรื่องใบเซอร์ทั้งสิ้นนะครับเพราะผมมีเครื่องมือตรวจนะครับ นี่ฮะเห็นไหมครับคราบต่างๆที่มันปลีแยกนี่ก็เรียกว่ารอยหนอนด้นนะครับยุบแยกย่นนั่นเองอ่านี่มาหาความรู้กันนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเองนะครับที่เรามานำเสนอกันนะครับนี่นะครับนี่คือสิ่งต่างๆนะครับที่เราพยายามบอกทุกท่านว่าหาพระแบบนี้ได้ขายที่ไหนไม่ได้มาขายที่นี่ครับ ท่านซื้อมา สองพัน บาท สามพัน บาทขาย หนึ่งหมื่น สองหมื่น บาท สามหมื่น บาทแล้วแต่แล้วแต่มาเจอกันมาคุยกันว่าเราสู้ไหวขนาดไหนนะครับท่านใดนะครับที่สนใจอยากเรียนรู้อยากศึกษาต่างๆนะครับมาที่นี่เลยอมตะสยามนะครับ นี่ครับเห็นไหมฮะนี่คือรอยปลีแยกนะครับจริงๆรอยหนอนด้นนี่มันก็เปรียบเปรยเฉยๆนะครับมันเป็นการยุบย่นของมวลสารนะครับเป็นการยุบย่นเป็นการคายน้ำนะครับคายความชื้นมาจากภายในแล้วมันก็ปลีแยกออกมานะครับยุบย่นหดเหี่ยวแห้งนี่เองนะครับอยู่ในทางกายภาพของพระนะครับเขาเรียกว่าภาพพระเนี่ยมันต้องมีกายภาพเหมือนกันนะครับมีโครงสร้างมีผลึกมีอะไรต่างๆนะครับเราลึงลื้อถุงลื้อถุงอายุไงครับเราต้องต้องสามารถ วิเคราะห์อายุมันได้นะครับเราเจาะเข้าไปเนื้อในเพื่อหาอิเล็กตรอนนะครับหรือแสงสุดท้ายนั่นเองสำหรับวันนี้นะครับ เห็นทีจะต้องกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับเพราะว่าเวลาก็ผ่านมาพอสมควรแล้วนะครับ ท่านใดที่ไม่เข้าใจอะไรนะครับโทรมาสอบถามได้นะครับศูนย์ สองนะครับ สามเก้า แปดเก้า เจ็ดแปดนะครับสำหรับวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับใน ไลฟ์ต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กันนะครับแล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ